อ้าวตัวใดนอ
แม่เอา
เอานี่นี่อีหยังนี่
E
E
F
F
G
G
S มา
S
I
I ไอติม
J Joker
J Joker J แล้วตัวใดต่อ
A J Joker K
K
กุญแจ L Lion
L
M
M
N
N
ชายบาน
นางพยาบาล
นางชายบาน
ให้ล่ะอืม
O ส้ม
O Orange
O ส้
ส้ม
P
P P หมู
Q
Q
ชาดา
พระธิดา
ปาธิดา I ตาย
R เอ่อกระต่าย
S
Star
Star
ดวงดาว T
เสือ
Tiger เสือ
U
U
Umbrella
Umbrella ร่ม
V
V
รถตู้
รถตู้
X
อหย่างนะ
W
W
X
X X-ray
S Y
Y
โยโย่
โยโย่
C
C
ซา
Zebra
Yellow
White
Yellow
เออ White สีขาว
Yellow
Yellow สีเหลือง
Orange
Orange สีส้ม
Two three four five six seven eight nine ten
เออ nine ten
อันนี้
เอา
One
One
two
two
three
three
four
four
five
five
six
six
seven
seven
eight
eight
nine
nine
ten
ten
นี่
อหยังนี่ White
White
สีขาว
สีขาว
Yellow
Yellow
สีเหลือง
สีเหลือง
Orange
Orange
สีส้ม
สีส้ม
Red
Red
สีแดง
สีแดง
Pink
Pink
สีชมพู
ชมพู Blue
Sky blue
Sky blue
สีฟ้า
สีฟ้า
Black
แบ็ค
สีดำ
สีดำ
Blue
มือ
สีน้ำเงิน
สีเงิน
Purple
เป
สีม่วง
สีม่วง
Green
green
สีเขียว
สีเขียว
Light green
white green
สีเขียวอ่อน
สีเขียวอ่อน
Brown
brown
สีน้ำตาล
yellow
อ้าว
yellow yellow yellow
Eye
I
ตา
ตา
Mouth
เมา
ปาก
ฟีบาย
เอาปิดไว้เอากอไก่ขอไข่คอขวด ใส่กอไก่
กอไก่
กอไก่
ขอไข่
ขอไข่
ขอควาย
ขอขวด
ขอควาย
คอควาย
ขอระฆัง
คอคน
ขอคน
นี่
ขอระฆัง
คอระฆัง
งอ
งองู
จอจาน
จอจาน
จอชี
สอชิง
ชอช้าง
ชอช้าง
ชอชื่อ
ซอโซ่
ชอชื่อ
ซอเซอ
ชอหญิง
ยอหญิง
ชอดา
ชอชฎา
ทอตัก
ตอปาตัก
ทอฐาน
ถอฐาน
ทอโท
ทอนนโท
ทอท่าเดินน้ำ
ทอผู้เฒ่าเดินย่อง
นอนเนไม่มอง
นอเณรไม้มอง
นอเด็กตัวนิมนต์
ดอเดดต้วนนิมนต์
ทอหลาทง
ตอเต่าล้างตุง
ทอทูแบบคน
ทอถุงแบกขน
ทอหางงอจวน
ทอทหารอดทน
ทอทงงยง
ธอธงคนนิยม
นอดูขวาไขว
นอหนูขวักไขว่
มอไม่ชอบถม
บอใบไม้ทับผม
มอมาทับถม
เดี๋ยวเดี๋ยวเอา
มอไม่ทับถม
ปอปลา
ปอปลากาผมพอพึ่งทำน้ำ
ผึ้งทำรัง
ฟอฟ้าทงทาน
ฟอฝาทนทาน
ซาโร
พอพานวางตั้ง
ฟอฟอฟันอาจา
ฟอฟานสะอาดจัง
ง ฟอฟันไป
ภอสำเภากลางใบ
บอมาคือคัก
มอม้าคึกคัก
ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่
ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่
เรือให้ไป
รอเรือพายไป
ตัวไก่ดาว
ลอลิงไต่ราว
ไก่ดาว วอแหวนยองยา
วอแหวนลงยา
ชอชียเย้า
ศอศาลาเงียบเหงา
ชอดาเย็บงับ ชอสีวัดเงา
ษอฤๅษีหนวดยาว
ขอเสือดาวมา
สอเสือดาวคะนอง
อาหิได้มา
หอหีบใส่ผ้า
ลาลาอายัง
รอจุฬาภาพผยอง ออ่างเนืองนอง
ดาดา
นกฮูกตาโต
ดา
ใส่ นี่อิหยังนี่
ฮ่าฮ่า
อะไรนี่
อืมอาดาเอ็
อิหยังนี่ อิหยัง
ช่วย
รถไฟ
รถไฟ
หม
มี มี
รองเทา
เท้า แถว
มัว
บัว
วัว บริษัท
บริษัท
อิหยังนี่
โอ
เห็ด
เอ
องุ่น
อาอุน
ภูเขา
ขาว ยีราฟ
ยีราฟ
บอล
ลูกโป่ง
โอ ไอเดียม
ไอศกรีม
โอเวน
Orange ส้ม
โอเวนสม
อิหยังนี่
มา
รอ
มา
เออม้า
ฮิปโป
ฮิปโปโปเตมัส
หอย
อ่ะบ๊ายบาย
ปลา